เตรียมเปิดตัว realme narzo ห้าสิบ Series วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนี้ ใช้ชิป Helio จี แปดสิบห้า กล้องหลัง เอ ไอ ห้าสิบ ล้านพิกเซล แบตจัดเต็ม หกพัน มิลลิแอมป์ ล่าสุดทาง Realme ก็ได้ประกาศเตรียมเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ จากตระกูล Narzo ออกมาเพิ่มเติมแล้วครับ นั่นคือรุ่น realme narzo ห้าสิบ Series โดยทาง Realme ประเทศอินเดีย ได้ประกาศเตรียมเปิดตัว realme narzo ห้าสิบ Series ในวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนี้ครับ พร้อมยืนยันฟีเจอร์เด่นของ realme narzo ห้าสิบ เอ ที่ให้กล้องหลัง สาม ตัว ห้าสิบ ล้านพิกเซล เอ ไอ Triple Camera พร้อมโหมดถ่ายภาพความละเอียดสูงกับ Night Filter รวมถึงแบตเตอรี่ความจุมากถึง หกพัน มิลลิแอมป์และชิปเซ็ต MediaTek Helio จี แปดสิบห้า จากซีรีส์ Gaming ด้วยครับ และคาดว่าอาจจะมีการเปิดตัวสมาร์ทโฟนในตระกูลนี้อีกรุ่น ซึ่งอาจจะเป็น Narzo ห้าสิบ Pro ครับ เอาละครับ คราวนี้เราก็ต้องมารอดูกันต่อละครับว่าจะมีสเปคเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมทาง IT Fast จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ